โดยเปิดภาพมามื้อนี้ก็ถือว่าอยู่กันสองคนเนาะ โดยสบายดี
สบายดี
สบายด
โดยสบายดีเด้
สบายีดีทางทั้งสองเนาะ
อ
คนฝั่งนี้ฮู้อยู่แล้วเป็นสาวเมยเนาะ
อืม
แต่คนข้างๆนี่เขายังบ่ทันฮู้เนาะมากับสาวเมยก็ให้สาวเมยนี่แนะนำให้แน่
อ้าวให้เพิ่นได้แนะนำเองเนาะ
โดย
ก็เราสาวเมยเจ้าต้องถามเราตัวเนาะ
ก่อนอื่นทางสมัยเองก็ขออนุญาตเนาะทาง FC ที่ถามทางสาวโสดเพิ่นก่อนชื่อว่าจั่งใด
ชื่อกี้เนาะ
ชื่อสาวกี้หรือสาวปุกกี้บ่
ปุกกี้ก็ได้โดย
เออสาวปุกกี
สาวปุกกี้
้
สาวปุกกี้อืม
อายุจักปีแล้วสาวปุกกี้
26 ปี
อายุ26ปี
โดย
อื
สาวปุกกี้อายุ26ปีเป็นจั่งใดโสดเป็นสาวโสดบ่
ม
แม่น สาวโสด
เป็นสาวโสดแบบใดเคยมีครอบครัวมาก่อนบ่
แม่น เคยมีครอบครัวมาก่อนแล้ว
ซั้นเป็นโสดมานี่โดนปานใดแล้วเนี่ย
4 ปีแล้ว
โอ้ของโสดอันหลายปีแท้
<laughs> เลิกกัน4 ปีแล้ว
อื
ของโสดบ่ได้น้อยเด้อ4
ม
ปีบ่ได้
4 ปีบ่โอ
โดยธรรม้ดาเนาะ
4 เดือนบ่โดนแล้วยัง4 ปีอีก
<laughs>
<laughs>
ตั้งแต่เป็นโสดมาซะบ่ได้ลมคนทางใดบ่บ่ได้คบกับไผบ่
บ่ ยังบ่ได้คบกับไผเนาะ
ในช่วงนั้นน่ะเป็นใดยังบ่พร้อมบ่หรือว่าบ่มีคนเข้ามาหา
ก็มีอยู่แต่ยังบ่พร้อมนำ แล้วก็ยังบ่มีคนจริงใจเนาะ
โอ้แล้วมาในมื้อนี้เด้เป็นจั่งใดคือมาออกคลิปนี่คือพร้อมบ่อยากมีบ่หรือว่าแนว
อืม
แม่น
ใด
แม่น อยากมีคนจริงใจจักคนหนึ่ง
จักคนหนึ่งบ่โอ้
โดย
อืม
คิดว่าสิเอาหลายคือสาวเหมยซั้นดอก
เอาสองก็บ่ได้เนาะ
อืม <laughs>
แซวอยู่สาวเหมย
โอ้ยสาวเหมยก็มีผู้เดียวใน้ใจ
โอ แซวข้อยก็แซวเล่นซื่อๆเนาะ
โดย
โอ้ย
เออ
ย้าน
ฮ้อนโตแล้วจะเมยนี่
ว่าจะหลุดหั้นเนาะ ย้านว่าจะหลุดออกมาหั้นนะ
คนเบิ่งข่อยคนของข่อยน่ะเบิ่งหูข่อยฮ้อน
เออ <laughs> แซวคือสาวเหมยกับสาวคุกกี้เป็นจั่งใดเป็นหมู่เป็นเสี่ยวกันบ่หรือว่าแนวใด
หรือว่าพี่น้องกัน
แม่นๆเป็นหมู่เป็นเสี่ยวกัน
อืม บ่เป็น
อืม
โดยเป็นเสี่ยวกัน
คือ โอ
เสี่ยวฮัก้เสี่ยวแพงเนาะ
จักสิแพงสิเพราะว่าหน้า
แม่น
โดย
จั่งจะไปคือกันหมดเนาะ
น่าแม่นอีหลีบ่
โดย
คือ
เออ
ใกล้เคียงกันเนาะ
กันบ่
อืม
มันเป็นจั่งใดแบบว่าเรารู้จักกันมันก็โดนแล้วเนาะ
อืม
โอ้ รู้จักกันแต่น้อยๆพู้นเนาะ
เออรู้จัก
จนตอนนี้
ไป
กัน
ก็อายุส่ำกันแล้ว
แบบไปนำกันเรื่อยแม่นบ่
25 26แม่น
อืม
มันเลยแบบอยากดึงดูดใส่กันได้บัดนี้เนาะ
ดึงดูดเรื่องหยังเกาะ
โดย
เรื่องหน้าตาเบิ่งหน้า
โอ้แม่นอยู่
เออ งามคือกันแม่นบ่
แม่นหั้นแหละงามแพ็กคู่หั้นแหละเนาะ
เออแม่น
เสียทีแต่ว่าสาวเหมยเพิ่นมีคนของใจแล้วหั้นนะ
อืมแม่นๆๆๆ
ๆเนาะ
มื้อนี้ก็สิมาหาให้หมู่เจ้าเนาะ
เอาก็หาให้เสี่ยวติเออทั้งเสี่ยวมีเสี่ยวบ่มีเด้ซะ
โดย
โดย
เออ
ซั้นมาสิถามซั้นสาวปุกกี้มักผู้ชายอายุหลายปานใด
บ่นั่นเนาะ บ่จำกัดเนาะ ขอให้ใจดีแล้วก็ บ่เจ้าชู้ก็พอแล้ว
อืม
ฮักเดียวใจเดียวหั้นนะ
ขอเป็นคนฮักเดียวใจเดียวนิสัยดีเนาะ
โดย
โอ้อายุนี่บ่จำกัด
บ่ต้องคนหลาย
แม่น
บ้านเมือง อันนี้ได้ซะประเทศได้ซะ
อันนี้ก็คือกันอยู่ไสก็ได้
โอ้บ่จำกัดอีก
โดย
ขออย่างเดียวขอจริงใจเนาะ
ขออย่างเดียวคือจริงใจ
โอ้
ใจดี
ถ้าเกิดแบบอยากถามซี้เนาะแบบคนที่จริงใจและใจดีเพิ่นอายุหลายแบบเพิ่นอาจจะ 60หรือว่า70นี่เอ้า สาวปุกกี้สิคบหาหรือคุยหาได้บ่
ก็ได้เบิดเนาะก็ขอให้ใจดีก็พอแล้ว
โอ้เน้นแต่ความใจดีบ่
โดย
โอ
เข้าใจกัน
้ โดยโอ
ความหมายสมมุติ้ว่าใจดีมันก็สิเข้ากันได้เนาะ
แม่นเข้ากันได้ทุกอย่าง
สมมุติว่าใจบ่ดีเด้หล่อใจบ่ดีเด้ซะมันคือเก่า
อืม
แม่น
ผิดกันแม่นบ่
แม่นบ่ล่ะ เออเดี๋ยวก็ผิดเถียงกันแบบนี้หั้นนะ
อืมเฮ็ดนั่นก็ร้ายนี่ก็ร้ายเนาะ
อืม
โอ้สรุปคือสุดอยู่ที่ความเข้าใจเนาะเออทั้งสองฝ่ายแบบ ผู้ชายต้องเป็นคนใจดีใจเย็น
โดย
แบบเราสิเอาง่ายๆซะแบบเราสิไปทางใดก็ให้เขาเข้าใจเราแบบนี้
แม่นบ่
แม่นแม่น
เนาะ เออมีต้องมีเหตุผลแม่น
ให้มีเหตุผลเนาะ
แม่น
ผู้ชายมีเหตุผลหั้นแหละ
ในการที่เราไป แม่น
โดย
โดย ทุกคนเนาะก็ถือว่า ง่ายๆเนาะบ่ต้องมีจำกัดหยังมากมาย
โดย
คือสาวปุกกี้ก็เป็นคนแบบผู้จบผู้งามเนาะ
อืม
เลือกอยู่บ่แบบมีสเปกที่มักและบ่มักนี่บ่มีบ่
ก็ ถามว่าสเปกแม่นบ่ ถามสเปกก็ บ่มักคนสูบยาเนาะ
อืม
บ่มักคนสูบยาบ่มักคนแบบลิ้นของมึนเมาเนาะ
อืม
แบบ
โดย
ถือว่ากินได้บ่เนาะแบบ
แต่ ก็กินเบียร์กินหยังก็กินได้หั้นนะแต่ว่า
โดย
กินให้พอสมควร
อื
อย่าไปกินแบบจนลืมแบบแฟนแบบนี้หั้นนะ
ม สไตล์แบบกินหอมปากหอมคอกินเป็นธรรมะยา
แม่นโดย แม่น
แต่บ่ได้ถึงขั้นว่าห้ามว่าบ่ให้กินเลยเนาะ
แม่นบ่ห้าม
อืมข้อที่ห้ามเลยคือสูบยาบ่
แม่นบ่มักผู้ชายที่สูบยา
สูบ
อย่าว่าซื้อมาให้สูบอีกบ่แม่น
อืม
<laughs>
<laughs> เอาเลยเนาะอย่าว่าซื้อมาสูบอีกเด้อว่ะ
เอ
โดย
อนี่คือแนวส่วนที่แบบบ่มักเนาะ
โดย
เว้ามาก็ดีคือกันเนาะเผื่อบางคนเขาบ่รู้เด้
แม่นๆโดย
บางคนมันสิบ่รู้เด้เพิ่นก็สิว่าอยากสูบบ่แบบ
นั่นแหละ มันก็บ่ได้ยากเดะบ่แล้วก็เนาะ เราก็บ่ได้ห้ามแบบว่าจนเกินเลยเนาะ
อืม
แม่น
เออเรื่องเหล้าเบียร์เราก็ให้กินอยู่ก็กินเป็นยามกินเป็นเวลากินเป็นหักไม้หักยาหั้นนะ
แม่น
แม่นๆ
โดยอะมาเปิดใจรอบนี้ถ้าเกิดว่ามี คนที่เห็นแล้วมักรักเนาะอยากได้ไปเป็นลูกเป็นเมียแล้วอยากให้ไปอยู่นำนี่ไปได้บ่สาวกี้
อันนี้ก็ต้องมาแบบสองคนเนาะต้องมาถามกันว่าสิเอาจั่งใดหั้นนะ แบบเจ้าไปอยู่นำข้อยได้บ่แบบข้อยอยู่บ่อนนี้เด้อเจ้าสิไปอยู่นำข้อยได้บ่ก็ต้องมาเว้ากับโอ้ลมกับพ่อกับแม่นำหั้นนะ
อืม โอ้ อืม
คือแบบเราตัดสินใจผู้เดียวก็บ่ได้หั้นนะ
โอ้เคิ้นว่าต้องเข้ามาสื่อสารกัน
โดย แม่น
เออต้องคุยก่อนว่าเจ้าอยู่พี้
โดย
มาอยู่นำได้บ่เนาะหรือว่าข้อยคาอยู่พี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
โดย โดย
โดยๆอะจั่งใดก็เข้ามาสื่อสารเบิ่งทุกคนเนาะ
แม่น
โดยอ้าวถ้าเพิ่นอยากสื่อสารอยากพูดคุยนำนี่ได้มีหยังแหน่ให้เพิ่นนี่นะทางติดต่อนี่
ก็ มีเฟซมี LINE เนาะ
เฟซ LINE
ก็ติดต่อมาได้เนาะ
อื
โดย
มช่วงนี้คือว่างคุยตลอดบ่
โดย
โดย อะก็อยากถามแบบหลายคนก็บ่เคยเห็นเนาะเคยเห็นแต่สาวเหมย เจ้าไปอยู่ไสมา
ข้อยไปอยู่ไทยหากะมาเนาะ
มาได้จักมื้อเลย
หากก็มาได้ 4-5 มื้อแล้ว
โอ้สมพอจึงว่าเห็นแต่สาวเหมยเนาะ บ่
โดย
ค่อยเห็นเจ้าว่าง่ายๆกะ
โดย
มารอบนี้สิมาอยู่เลยบ่หรือว่ามาลิ้นซื่อๆ
อันนี้ก็ยังบ่รู้เนาะว่าสิมาอยู่เลยหรือว่าสิไปอีก
ก็คือยังบ่ได้ว่าระบุว่าสิไปมื้อนั้นมื้อนี้เนาะเบิ่งไป
โดย
เรื่อยๆแม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ไปเฮ็ดงานหยังอยู่พุ่นน่ะ
ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร
ดนหลายปานใดอยู่พุ่นน่ะ
ข้อยไปอยู่พู้นประมาณปีปลายแล้ว
อ๋อโดยๆๆไปเฮ็ดร้านอาหารเฮ็ดแถวใด
อื ม
อยู่แถวสัตหีบ แถวชลบุรี
อ๋ออือๆๆๆ
โดย
<coughs> ไปพุ่นบ่มีผู้บ่าวมาแซวบ่คือว่าผู้จบผู้งามแท้
ก็มีอยู่แต่มันบ่มีคนจริงใจหั้นเนาะ เราเน้นแต่คนจริงใจหั้นน่ะ เราเน้นแบบว่าคนจริงใจแบบว่า
อืม
โดย
ก็รับในสิ่งที่เราเป็นหั้นนะ แบบรับเราได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
โดยโดย
และ
ไปดิ
เจ้าสิรู้แนวใดว่าผู้ชายคนนี้จริงใจรักเราจริงนี่เจ้าสิเบิ่งในมุมใดในส่วนใด
บางคนก็เข้ามาแบบเพื่อหวังแบบอันนั้นกับเราอย่างเดียวหั้นน่ะ บางคนก็
อืมอืม
บ่อยาก
บ่จริงใจกับเราเราก็เบิ่งออกหั้นน่ะ
ได้แต่ตัวเราเนาะ แบบเข้ามาเบิ่งเขาเบิ่งแบบรู้โลดแม่นบ่
ก็ลมกันไปแบบ 2-3 มื้อเราก็รู้แล้วว่าจู่โจมแบบว่าอยากมาหาเราอย่างเดียวหั้นน่ะ
โดย
อืมอืม
เบิ่งจากการคุยเนาะการคุยการคำเว้าคำจาก็รู้แล้วว่าเป็นแนวใด
โดย
โดยถ้าแบบคนแบบ เฮ็ดแนวใดน้อจั่งอยากได้สาวกี้มาเป็นชู้เป็นแฟนบ่หรือมาเป็นลูกเป็นเมียนี่ต้องมีวิธีบ่เฮ็ดแนวใดเจ้าจั่งสิเชื่อใจและไว้วางใจหั้นนะ
ก็ต้องคุยกันไปเรื่อยเรื่อยบ่ต้องรีบร้อนหั้นน่ะ ก็คุยกันไป
ใจเย็นๆบ่
โดนโดนใจเย็นเย็นหั้นน่ะ
อ๋
อื
โดย
อ
ม
คือบ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะ
โดย
บ่ต้องแบบเร่งรัดบ่ต้องหยังมีแต่ว่าคุยกันเนาะ
แม่น
คุยกันในแต่ละเรื่องเนาะตกลงกันเนาะ
โดย
ว่าแนวใดแนวใดเราสิเข้าใจกันแนวใดเราสิได้อยู่นำกันเนาะ
โดย
สาวเหมยมีแนะนำให้บ่เจ้าก็เปิดใจสาวลาวคือกันอยู่
<laughs> ข้อยน่ะบ่ฮู้เด้อข้อยนะ
FC ก็หลายอยู่บ่มีแนะนำให้แหน่บ่
ความมาสิมาแนะนำก็เป็นไปบ่ได้เนาะถ้าต้องให้ทาง FC ถ้าเพิ่นจริงใจหรือฮักแบบนี้นะให้เพิ่นมาแบบ
โอ
ทักมาเอง
้ อือๆๆ
สมมุติเราสิไปเสนอไปแล้วเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่จริงจังเดะซะเพิ่นบ่ถูกใจเพิ่นเดะซะเราต้องให้เพิ่นฮักหรือเพิ่นถูกใจแล้วให้เพิ่นทักมาหาเราแล้วเราจั่งสิ
อืม แม่นๆ โดย
แจกเฟซแจก LINE เอาให้เพิ่นแบบนี้หั้นนะ
โดย
ก็คือว่าแหละเนาะถ้าว่าเราคิดแบบนั้นเราก็บ่ เอาเลามาออกคลิปในมื้อนี้ดอกเนาะว่าซั่นซะเนาะ
แม่น สมมุติว่าเราเอาออกเพื่อเราไปว่าเอ้า
อืม
บ่รู้ว่าเอามาโปรโมตเสียตัวเองแหละบ่ได้ออกคลิปหยังก็
เอ อ
ทำนองนี้หั้นนะเราก็ต้องให้เพิ่น
นั่นเนาะแม่นๆๆ
FC ถ้าเพิ่นสนใจเนาะก็ให้เพิ่นทักเข้ามาแบบนี้หั้นนะ
อืม
สนใจบ่ผู้สาวคนนี้ก็แล้วแต่เพิ่น
แบบโอ้มักเดะเพิ่นเนาะทักหาแอดมินก่อนจั่งซี้เนาะ
อืม
เอาเฟซเอา LINE เพิ่นให้แหน่เด้อจั่งซี้นะเนาะแบบข้อยสนใจอยากศึกษาจั่งซี้เนาะ
แม่น
ให้เพิ่นเบิ่งเอาเองเนาะ
แม่น
โดยๆๆร้อนบ่ซะเมยคือแวดๆอยู่
ร้อน ร้อนนะข้อยนะ
<laughs> <laughs> โดย
หรือว่าตื่นเต้นได้ออกกล้อง
จักอันใดอันแนวใดแบบว่าเคยถ่ายยังว่า
บ่ว่า
ว่า
ถ่ายตัวเองสองเทื่อเลยเนาะ
เจ้า สองเทื่อเด้
เออสามเทื่อสามเทื่อ
สามเทื่อนี่แหละเนาะ
สามเทื่อเนาะถ่าย
อืม
ปิดใจให้เจ้ากับผู้บ่าวเจ้าหั้นแหละ
แม่นแม่นแม่น
แต่ก็ยังคุยอยู่บ่ทุกมื้อนี้
ก็คุยปกติคือเก่า
เออฮักแพงกันคือเก่าเนาะ
อื
แฮงฮักกูแฮงกว่าเก่า
ม
น่าเบิ่งเอาเป็นตัวอย่างเด้อสาวกี้เออ
อีก อืม
โดยข้อยก็สิโชคดีคือหมู่ข้อยอยู่บ่น้อ
อืมก็ขอให้เจ้าโชคดีคือสาวเหมยหั้นแหละคือ
เอา
โดย
อืม
สาวเหมยเพิ่นเจอคนที่จริงใจแล้วเด้นี่
แม่น
แม่นแม่นอยู่ค่ะเพิ่น
อืม
แม่
จริงใจได้เพิ่นก็ฮักมัก
คันบ่จริงใจเพิ่นเสร็จหนีแล้วเด้นี่
อืม
<laughs>
เออก็แม่นแหละเนาะเออคนเฮาก็เนาะ
โดยแม่นนั่นแหละหลายๆคนน่ะเจอคนบ่จริงใจไผสิคุยเนาะ
เออ แม่นแม่น
แม่น
อืมโดย สาวกี้มีลูกแล้วแม่นบ่
แม่น
ลูกจักคนน่ะ
ผู้หนึ่ง
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
อายุเท่าไหร่แหละ
ประมาณ4 ปี ปีปลายแล้ว
4 ปีปลาย
โดย
อ๋อคือมาจั่งซี้คือลูกเราอยู่กับไผซะนี่
อยู่กับพ่อกับแม่
อ๋อมีเอื้อยมีอ้ายมีน้องบ่เจ้า
แม่นมี
เจ้าเป็นลูกผู้ที่เท่าใดจ๊ะนี่
เป็นลูกสาวหล้า
ลูกสาวหล้า
โดย
อืมลูกสาวดา
อืม ลูกสาวหล้าการออกเรือนออกซานนี่ค่อนข้างจะยากอยู่เดะนี่เบิ่งนี่
แม่นเพราะว่าพี่น้องก็ออกเรือนออกชานเบิดแล้ว
อ๋อออกเบิดแล้ว
แม่น
อื
มีครอบมีครัวกันเบิดแล้ว
ม โดยๆเราแต่คือว่าจั่งใดก็เบิ่งตามความเป็นจริงคือเจ้าว่าแหละเนาะ
แม่นเบิ่งตามความเป็นจริงโดย
ก็เข้ามาคุยกันหั้นแหละเนาะเออสิไปได้หรือบ่ได้หั้นนะ
โดย
อืม
ก็เดียวว่าแล่นออกเลย
<laughs> ก็คือความหมายตัวเจ้าเองก็ยังระบุบ่ได้ว่าเออต้องอยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่นำพ่อนำแม่เนาะ
แม่นโดย
ก็คือแนวนี้ก็คือแบบ50-50เนาะ
แม่น
ไปได้แน่ไปบ่ได้แน่นี่แหละเบิ่งจังหวะนี้
โดย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่แต่ละปีเจ้า
เฮ็ดทุกปี
เฮ็ดทุกปี
แม่น
โอ้ไผเฮ็ดพ่อบ่หรือว่า
พ่อกับแม่
อืม
โอ้พ่อแม่พาเฮ็ด
เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วพ่อเพิ่นยังเฮ็ดนาได้อยู่นี่
พ่อก็50กว่าแล้ว50สิ60แล้วแหละ
อ๋อ
โดย
อืม
โดยเพิ่นก็ถือว่าอายุหลายแล้ว
แม่น
อะจั่งใดก็หาลูกเขยมาช่วยไถนาแล้วกัน
<laughs>
<laughs> แต่ถ้าว่าลูกเขยผู้นั้นผู้ชายผู้นั้นเลาเฮ็ดนาบ่เป็นเดะสากี้จั่งใดเอ้า
เฮ็ดนาก็บ่เป็นก็บ่เป็นหยัง
แบบเฮ็ดนาบ่เป็นแต่ว่าเพิ่นนี่นิสัยดีเนาะแบบการกระทำน่าจะดี
แม่น
แนะนำให้ถ้าเฮ็ดนาบ่เป็นนี่ต้องหาเงินเก่ง
แม่น
<laughs> บ่แม่นหยังดอกเอามาจ้างเนาะ
แม่นเอามาจ้างดำนาเนาะ
เราเฮ็ดบ่ได้เราก็จ้างเออเราก็ต้องซื้อแรงเนาะ
โดย โดย
เราออกแรงบ่ได้เราก็ต้องซื้อเอาได้แรงคน
อืมแม่นแหละทุกคนเลย
โดยอะจั่งใดก็
อืม
มาลุ้นกันทุกคนเนาะเออเพิ่นมาเปิดใจรอบนี้ทุกคนเนาะหรือว่ารอบที่ผ่านมาบางคนก็อาจจะเคยเห็นแวบๆเนาะในช่วงที่เพิ่นอยู่ไทยเนาะ
อืม
ที่เราได้โทรเล่นทางวิดีโอหั้นแหละ
<laughs>
บ่ได้เป็นที่เป็นทางดอกมามื้อนี้คือเป็นตัวเป็นตนเลยมามื้อนี้ คือเพิ่นแบบอยากมีคู่อยากเจอคนจริงใจเพิ่นว่า
โดย
อะ FC เราก็จัดให้แน่เนาะสักคนหนึ่งเนาะเพิ่นว่า
แม่น
บ่เอาหลายเนาะ
เออบ่เอาหลายปวดหัวเอาหลายแล้ววะ <laughs>
<laughs>
มันสิยากเนาะเอาหลายเออคนเดียวหั้นแหละโดย
โดย
อืม <coughs> มีหยังสิถามบ่สาวหลานน้อย ทางสาวเหมยเด้บ่มีหยังสิแนะนำหมู่บ่หรือว่ามีหยังสิถามหมู่บ่สาวเหมย
ข้อยบ่ฮู้ว่าสิแนะนำแนวใดข้อยก็
ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
มึนเลย
<laughs>
<laughs> บ่แม่นดอกแบบมาสัมภาษณ์อันหมู่เจ้าของบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดเว้าแนวใด
อืม
เออ
ก็สรุปแล้วคือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ FC และก็ของหมู่เจ้าเนาะ
แม่น
อืมแม่นแหละเรื่องนี้ก็
เพราะเราต้องตัดสินใจเราสิไปเว้าแนะนำหยังมันก็เป็นไปบ่ได้แบบแนะนำเด้อผู้สาวโสดคนนี้บ่เราต้องให้เพิ่น
อืมๆโดยๆ
มักในตัวตนของเพิ่นแม่นบ่เพิ่นเห็นในการเว้าการจา ว่าคนนี้เป็นจั่งใดโอ้ลมได้บ่สิคบต่อได้บ่แบบนี้นะก็ให้เพิ่นมา
อืม โดยๆ
แม่น
เองเพิ่นหั้นนะ
อือๆๆๆ
โดย อ่ะก็ถือว่า ตอนนี้ก็ถือว่าสิค่ำแล้วเนาะไฟค่ำมาแล้วทุกคนเลย ถือว่ามื้อนี้ก็บ่ได้อยู่เรือนเจ้าของเนาะ
แม่น
ออกมาข้างนอก
ออกมาข้างนอก
<laughs> อยู่เรือนหมู่ทุกคนเลยตอนนี้ก็ได้โอกาสให้เพิ่นแนะนำ
แม่นๆๆๆ
ตัวเลยเนาะให้ FC หลายๆคนได้เบิ่งหรือว่าอยากทำความรู้จักหั้นแหละ ก็มีแต่ว่า ให้ทางเพิ่นนี่สมฮักสมหวังเนาะให้เจอคนที่ว่าจริงใจหั้นแหละเข้ามาแล้วก็
แม่นๆ
โดย
โอ้ลมกันเบิ่งศึกษาเบิ่งใจกันเบิ่งเนาะถ้าไปกันบ่ได้ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะสาวกี้เนาะ
โดย
โดยโดย
โดยๆจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ ก็คือสิบ่มีหยังหลายเนาะสาวน้อยสาวเหมยบ่มีหยัง
แม่น
โดยก็บ่มีทางปานใดจะถามโลด
เนาะมื้อนี้ เอ อ <laughs> คือเราก็บ่มีหยังหลายเนาะคือเราแบบ ถามแบบเราก็ คิดขึ้นมาได้ส่ำนี้ถ้าหากว่า FC คนใดเบิ่งแล้วคาใจเอ้าคือบ่ถามเรื่องนี้ให้แหน่เนาะก็อยากรู้เด้เป็นจั่งใดก็ ทักทายเข้ามาเป็นการส่วนตัวของเพิ่นได้
อืม
อืม
เพิ่นก็มี LINE มีเฟซคือเพิ่นว่าหั้นแหละพร้อมแจกหั้นแหละทุกคนเนาะ
โดย
ข้องคาใจถามได้ยินดีตอบเนาะสาวคุกกี้
แม่น
โดยแม่นยินดี
โดยๆจั่งใดก็ตามนั้นแหละทุกคนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับ
โดย
FC คนใดเข้าเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
อืม
เพื่อเพิ่นจะได้พบพ้อคนคู่ไวๆ คือสาวกุ๊กปุกกี้บ่
แม่น
โดย
ที่โสดเนาะบ่แม่นสาวเหมยทุกคนอย่าเข้าใจผิดเดะสาวเหมยเป็นคนของใจแล้วเดะ
เออ
เพิ่นออกคือเพิ่นออกมานั่งนำหมู่ก็คือแบบให้หมู่เพิ่นนี่มีความกล้าหาญแล้วก็เว้าคุยแหน่เพิ่นอยากอายนำหมู่เพิ่นเนาะ โดยๆอ่ะบ่หลายให้เว้าแฮ่งเลยเนาะ
โดย
โดย
โดยๆเอ้าก็จะได้ขอตัวกลับก่อนได้บัดนี้เนาะทุกคนเนาะโดยๆเอาสบายด
โดยโดยสบายดีเด้
สบายด
โดยสีบายดี
อ